วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบภัย จังหวัดสุรินทร์นะคะ ณโรงเรียน จอมพระประชาสรรค์นะคะ ช่วงบ่ายแล้วนะคะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ทุกคนก็นั่งอยู่ในโดมบางคนก็จะนั่งอยู่ที่พักพิงด้านในโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้กลับบ้านนะคะ เพราะว่ายังไม่ปลอดภัย ที่สอบถามส่วนใหญ่ก็มาจากตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงนะคะ ก็จะมีช่องจอมบางส่วนอ่ะก็หลากหลายเช่นกันนะคะ ยังไม่กลับอ่าบางคนก็อยู่สิบกว่าวันแล้วนะคะ มาใหม่เขาออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้กลับบ้านค่ะ ก็พักกันแบบนี้นะคะ เก็บบรรยากาศมาให้อ่าได้ชมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กาชาดแล้วก็ยังมีกลุ่มที่ทำอาหารให้
กาชาดจอมพระ เมื่อกี้คนเยอะเลยมัวแต่มอง
อ่าสำหรับผู้อพยพนะคะ ตอนนี้อยู่โรงเรียน
เมื่อกี้คนเยอะมากค่ะช่วงนี้ก็ใกล้จะ
จอมพระประชาสรรค์เก็บบรรยากาศ
เที่ยงแล้วผู้อพยพ
มาให้ เอฟซีนั้นได้ชมนะคะ
ที่มาอยู่ในโรงเรียน
จากจังหวัด
อ่าจอมพระนะคะ
สุรินทร์ค่ะ
คุณตามาจากไหนคุณตา
โคกตะเคียนกับเชิง
โคกตะเคียนกาบเชิงโอ้
ทางในอำเภอหารเขาจะบอกครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ครับ
หลับสบายดีไหมวันนี้
ครับดีครับ
<laughs> หนูลงคลิปหนูลงคลิปค่ะ เยอะแยะเลย เมื่อกี้คนเยอะมากค่ะพอดีสายมาไม่ทัน มีน้ำให้กินมีอาหารค่ะผู้อพยพมาจากโคกตะเคียน กินข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้าเนี่ย อ๋อหลับสบายดีไหม อยู่ที่นี่กี่วันแล้ว หลายวันแล้วใช่ โอ้สิบเอ็ดวันแล้วอ้าวบองสวัสดีค่ะ เอ้ยครับผมอ่าโอเค บริการน่ารักแท้อยู่ นี่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุป
ครับผม
บอ บริการน้ำซุปเมื่อกี้เห็นคนเยอะแยะเลยหายไปไหนหมดละ อืม นี่ คนไทยไม่ทิ้งกัน
เลยครับ
เกลี้ยง วันนี้ของตำบลหาและพรุ่งนี้ของที่ไหน
พรุ่งนี้เป็นของคุณ
ชุมแสงอ๋ออ๋อ ทูม
Ah, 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 this is Krahat.
yes ค่ะ support คุณยายมาจากไหนคุณยาย
มาจาก
โคกตะเคียนไหม
บ้านสบายหมู่สี่ตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจ้ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นโคกตะเคียนเนาะ
จ้ะตำบลโคกตะเคียนตรงนี้
เออนี่หนูเจอแต่โคกตะเคียน
จ้ะ
อร่อยไหม
กาบเชิง อร่อยค่ะ
<laughs> วันนี้ของตำบลกระหาดพรุ่งนี้จะเป็นของชุมแสงมาดูแล
อืมเขาแบ่งกันด้วย
เขาก็ยังไม่ให้กลับง่ายๆเนาะเพราะว่าเขมรมันก็ยังไม่หยุดเลย
อ๋อ ก็ไม่เชื่อใจถึงจะให้กลับก็ไม่เชื่อใจจ้ะ
อันตราย อ๋อเชื่อใจไหมนี่ตกลง
กลัว
ไม่เชื่อใจ
ก็ไม่เชื่อใจค่ะบางทีเขาก็ให้แต่เราว่าสงบสงบเราก็ไปก็กลัว
อืม ใช่กลัวมาอีก
ที่จริงในเขมรมัน
อยู่เขมรเป็นยังไงบ้างแถวนั้น
ก็ที่เคยอยู่นะ
อืมจ้ะ
ก็เงียบเงียบดีก็สบายดีสงบดีไปมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
อ๋อ เพิ่งเพิ่งมีปัญหาช่วงนี้เนาะ
จ้าเพิ่งมีนี่เลยที่เขาว่ามีปัญหาอะไรที่เขาชายแดนอะไรเขต
อืม จ้ะ
สัตว์ดำเนินสัตว์สบายเลย
อืมอืม
จริงๆนะมันมันไม่สมควรนะแค่นี้น่ะ
ใช
ก็แบ่งเขตกันได้ก็ต่างคนต่างอยู่ก็อยากสนุกแล้วทำไมถึงมีปัญหาแค่นั้นน่ะ
่ ใช่ก็คุยกันไปเนาะเออ เขามีปัญหากับเราก่อนเนาะ
จ้าจ้าได้ยินเขาว่า
อืม
อย่างนั้นเลย
อืม
จ้าก็สงบดีนะ
อืมแต่ก่อนก็สงบมาอยาก
นั่งมา จ้า น้ำพี่หมียังได้เลยก็
มายิงมาทำร้ายเราก่อนเนาะ
นี่ นกข้างหน้านี่
หนูอยู่แถวนี้แหละหนูอยู่จอมพระ
โอ้จอมพระโอ
ค่ะแต่หนูล้ง YouTube
จ้าจ้าจ้า
หนูทำแค่หกโต๊ะ
จ้าจ้าโอ้โห
จ้ะจ้ะ หบเลยหบเลย
นั่นนั่นนั่น ไงนะ
<laughs> หบโมปิสระนายใหญ่
น้อยแสนสุขตำบลโคกตะเคียน
พบตะเคียนเหมือนกัน
จ้า
มีอะไรจะคุยไหมบอกอะไรไหมหนูเอาลง
ฮะ
YouTube
ว่าไงเลยน้อง
เจนาคือดอลสระนะ
ที่ตันเลย
คิดถึงแหละเนาะ
คิดถึง
จ้าคิดถึงไร่ถึงนา
แล้วใครดูดูแลที่บ้านให้
ไม่ไม่มีหมาก็ไม่มีใครดูแลให้หมาตั้งสี่ตัวห้าตัวก็วานให้คนใกล้ๆก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง
ไม่มีบ่ โอ้แล้วหมาแมวใครดูแลให้ฮะ อืมก็ไม่เป็นไรเนาะ
จ้ะในไร่ในนาก็เหลือเต็มมันหวานข้าวไม่งอกทีนี้
ให้แต่ อ๋อยังไม่อ๋อเหรอ
มันต้องซ่อมอีก
จ้า
โอ
วิลิพี่ไปดาวนี่เลย
้ พี่บิดางเฮ้ย
จ้า
ก็พากันเครียดมันต้องไปซ่อมข้าวอีกไม่ไม่รู้จะได้ไปซ่อมหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเอาชีวิตไว้ก่อนเนาะ
จ้ายังไงก็เอาชีวิตเรา
เมนมันใจร้ายด้วย
ใช่ แต่ว่าก็เครียดปีหน้าสมมติว่าไม่ไม่ได้ซ่อมข้าวจะเอาข้าวที่ไหนกิน <laughs> ก็พากันเครียด
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรมันต้องมีทางออกอยู่แล้วเอาชีวิตไว้ก่อน
อ่าแม่เลย
อ่ะคุณยายทางนี้ โมปินา
โอเค
จังกะ
อ๋อช่องจอม เป็นยังไงบ้างช่องจอมทัตุสระโอย ตะตุ่ม
อยู่บ้านโคกสง่าอยู่บ้านโคกสง่าตำบลตะตุม
พูดเขมรหรือพูด อ๋อตำบลตาตุ่ม
สังขะ ค่ะ
กี่วันแล้วจ๊ะที่นี่
สิบวัน
สิบวันแล้วนะ
สิบวันแล้วสิบวันแล้ว
นอนหลับดีไหม
เออนอนหลับอย่างนั้นแหละเนาะก็ไม่ใช่บ้านเรา
มีอะไรจะฝากถึงกัมพูชาไหมนี่
เอาลูกระเบิดมาใส่มัน
มัน เออจะเอาลูกระเบิดไปให้มันใช่ไหม
ค่ะ
เออมันปากดีเนาะ
จ้า
เออจริงๆ
ทำให้เราเดือดร้อนเนาะ
ทำให้เราเดือดร้อนต้องอยู่กันที่นี่
ใช่
เออ